กระเทียมเจียวหอมๆมาแล้วครับผม มาดูสูตรกระเทียมเจียวของพี่สีกันดีกว่า เริ่มด้วยตั้งกระทะให้ร้อนเติมน้ำมันลงไป สอง ลิตรนะครับ เรามาเกริ่นกันก่อนว่ากระเทียมเจียวสูตรนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะว่าพี่สีมีความจำเป็นต้องทำข้าวกล่องทั้งหมด หกร้อย กล่อง ระยะเวลาที่ทำคือ สอง วันนะครับ วันละ สามร้อย กล่องครับผมแบ่งเป็นเมนูง่ายๆ สอง กระครับผม วันแรกกระเทียมวันที่ สอง กระเพราเราเลยต้องมาทำน้ำซอสไว้ก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการทำและการคำนวณครับพี่สีเคยสอนสูตรน้ำซอสพี่สีเรือนไปแล้ว แต่เดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้ดูท้ายคลิปนะครับอันนี้เป็นซอสต่อยอดจากน้ำซอสพี่สีเรือนแต่คลิปกระเทียมเจียวอันนี้ เป็นคลิปเริ่มต้นการทำซอสกระเทียม ซึ่งเราจะนำกระเทียมไทยทั้งหมด หนึ่ง กิโลกรัมหรือ หนึ่งพัน กรัม มาปั่นด้วยเครื่องปั่นแบบนี้นะครับที่ใช้เครื่องปั่นแบบนี้เพราะได้ปริมาณเยอะปั่นครั้งละ ห้าร้อย กรัมเลย เดี๋ยวใครสนใจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม หลังจากกระทะเริ่มร้อนแล้ว ให้ใส่กระเทียมเจียวที่ปั่นไว้ หนึ่งพัน กรัม หรือ หนึ่ง กิโลกรัมลงไปเจียวได้เลยครับ จากนั้นให้ปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนๆครับผม และเราจะคอยคนอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อไม่ให้ไหม้ก้นในสูตรนี้พี่สีจะเติมรากผักชีลงไปด้วย ลงไปเจียวกับกระเทียมด้วยครับผม มันจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เพิ่มขึ้นไปอีก รากผักชีที่เห็นนี้ทั้งหมด สองร้อย กรัมนะครับลงไปในเครื่องปั่นได้เลยและปั่นจนละเอียดได้เลยครับผมข้อดีของเครื่องปั่นแบบในคลิปนี้จะมีความปั่นไม่ละเอียดจนเกินไปและไม่หยาบนะครับ แต่ถ้าอยากได้แบบละเอียดจัดๆต้องใช้เครื่องปั่นอีกแบบหนึ่งครับผม หลังจากเจียวกระเทียมไปสักพักจนเริ่มมีสีเหลืองอ่อนๆให้เติมรากผักชีสดลงไปได้เลยครับ และก็คนไปเรื่อยๆครับผม เวลาเราคนกระเทียมหรือสัมผัสตัวกระเทียม มันจะมีความแข็งขึ้นมาแล้วครับผม และสีก็เริ่มจะมีความเหลืองเข้มแล้ว ให้ปิดไฟและตักขึ้นพักได้เลยครับให้หาตะแกรงที่มีรูกรองน้ำมันออกด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าวางทับซ้อนกันให้หนา ไม่เช่นนั้นตรงกลางจะมีสิทธิ์ไหม้ได้ครับเกลี่ยกระเทียมเจียวที่เราเจียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มีความบางเท่าๆกันนะครับ หรือนำไปผึ่งให้เย็นได้เลย อย่างพี่สีก็เปิดพัดลมเบาๆอัดได้เลยครับผม เราก็จะได้กระเทียมเจียวหอมๆและน้ำมันกระเทียมเจียวมาต่อยอดทำสูตรกระเพราและกระเทียมด้วยใครอยากได้สูตรกระเพรากระเทียมสูตรใหญ่ๆติดตามพี่สีเรือนไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจพี่สีเรือนรอติดตามคลิปต่อไป enjoy ครับผม